สวัสดีค่ะ พบกับพรพิมล ชาแนล นะคะ วันนี้วันนี้จะพามาทำเมนูซุปมะเขือนะคะ ก็มีมะเขือนะคะ วัตถุดิบนะคะกับเครื่องปรุงต่างๆนะคะ มีปลากระป๋องนะคะ วันนี้จะทำซุปมะเขือใส่ปลากระป๋องนะคะ แล้วก็มีผักชีต้นหอมซอย มีพริกกระเทียมคั่วนะคะ พริกกระเทียมคั่ว หอมแดง ข้าวคั่วนะคะ แล้วก็พริกป่นน้ำปลาร้านะคะ ค่ะ ก่อนอื่นก็เราก็มาตำพริกก่อนนะคะ ตำพริกกับกระเทียมก่อน แล้วพริกกับกระเทียมก็กลิ่นหอมแล้วนะคะ หอมมากๆเลย แป๊บนึงลืมลืมใส่เกลือด้วยนะคะ ใส่เกลือ ใส่เกลือลงไปด้วยนิดนึงนะคะ ได้หอมๆเนาะ จะได้ตำง่ายๆด้วยนะคะ <coughs> ใส่เกลือลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ตำพริกกับกระเทียมให้ละเอียด โอเค จากนั้นก็ใส่ปลากระป๋องลงไปก่อนนะคะ ปลากระป๋องลงไปเลย แล้วก็ตำนะคะ ปลากระป๋องเนี่ยเอาไปอุ่นแล้วนะคะ อุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยมะเขือนะคะ เอามะเขือใส่ลงไป รินน้ำออกหน่อย แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ มะเขือไม่ต้องตำละเอียดมากนะคะ จากนั้นก็ตามด้วย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยหอมแดงนะคะ หอมแดงแล้วก็ข้าวคั่ว ปรุงตามใจชอบเลยนะคะ ใส่มากใส่น้อยก็ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็ใส่พริกป่นด้วยนะคะ พริกป่น เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ตามใจเลยนะคะ แล้วแต่เราเลยเนาะ แล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างนะคะ ใส่น้ำปลาร้าก่อนนะคะ ใส่น้ำปลาร้าไปช้อนครึ่งหนึ่งก่อนเนาะ ค่อยๆใส่นะคะ เดี๋ยวจะเค็มจนเกินไปนะคะ แล้วก็คลุกเคล้า คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน แค่นี้ก็พอนะคะ ไม่ต้องตำละเอียดมากนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยนี่เลยค่ะ หอม ต้นหอมผักชีนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ หรือจะใช้เป็นสาระแหน่ก็ได้นะคะ หรือผักชีฝรั่ง แล้วแต่คนชอบเนาะ แล้วก็คลุกเคล้านะคะ อืม กลิ่นหอมมากเลยค่ะ กลิ่นหอมหอมนะคะ กินกับข้าวเหนียวอร่อยมากๆเลยนะคะ ข้าวเหนียวข้าวสวยก็ได้ ข้าวสวยก็อร่อยเหมือนกันนะคะ จากนั้นก็มาชิมดูนะคะว่าอร่อยหรือยังนะคะ ชิมคำโตๆเลยนะคะ อืม อร่อยมากๆเลยนะคะ แต่ว่าขอเติมน้ำปลาร้าลงไปอีกนิดนึง อีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ขอใส่ลงไปด้วยนิดนึงนะคะ ผงนัวนะคะ <laughs> ผงนัวอร่อยอร่อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่เลยนะคะ หอมหอมเลยค่ะ หอมหอมแซ่บๆนะคะ ซุปมะเขือค่ะ เดี๋ยวจะตักใส่จานใส่ถ้วยนะคะ ตักใส่ถ้วยเนาะ เตรียมถ้วยแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะตักใส่ถ้วยนะคะ แซ่บๆหอมๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ซุปมะเขือนะคะ ซุปมะเขือ เสร็จแล้วค่ะ หอมๆนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพรพิมล ชาแนล ให้ได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ